ฐานการเรียนรู้ต้นกล้ายุวน้อย กลุ่มยุวเกษตรกร เค แอล แอล ยกกำลังสอง โรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ ขั้นตอนการดำเนินงานของฐานการเรียนรู้ต้นกล้ายุวน้อย ขั้นเตรียมวัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง เตรียมถาดเพาะเมล็ดพันธุ์ ภาชนะแช่น้ำ ดิน พีชมอส ขุยมะพร้าว มูลวัว ดินผสม และถุงเพาะ ขั้นเตรียมเมล็ด เพาะเมล็ด หนึ่ง เตรียมผสมน้ำอุ่น โดยใช้อัตราส่วนน้ำร้อน ต่อน้ำอุณหภูมิปกติ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ส่วน สอง นำเมล็ดพันธุ์แช่น้ำในภาชนะประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาที สาม นำดิน พีชมอส ใส่ถาดเพาะเมล็ดพันธุ์ สี่ นำเมล็ดพันธุ์ที่แช่มาเพาะใส่ถาด โดยให้เมล็ดอยู่ใต้ผิวดินประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร ใช้เวลาปลูก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ขั้นตอนผสมดิน หนึ่ง เตรียมดินผสม สาม กระสอบ มูลวัว หนึ่ง ส่วนสี่ กระสอบ และขุยมะพร้าว หนึ่ง ส่วนสี่ กระสอบ สาม นำดินผสม มูลวัว และขุยมะพร้าวมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน ขั้นตอนเพาะต้นกล้า หนึ่ง นำดินที่ผสมไว้มาตักใส่ถุงเพาะชำที่เตรียมไว้ สอง นำต้นกล้าที่ปลูกไว้ในถาดมาเปลี่ยนใส่ถุงเพาะชำ รดน้ำให้ความชื้น โดยดูแลรดน้ำวันละสามเวลา ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ พร้อมจำหน่าย ขั้นตอนการจัดจำหน่าย หนึ่ง คำนวณต้นทุนต่อต้นต่อครั้ง สอง ออกแบบป้าย วางแผนการจำหน่าย และประชาสัมพันธ์ สาม จัดจำหน่ายในชุมชนและตลาดนัด สี่ จัดทำบันทึกรายรับรายจ่าย ประโยชน์ของการดำเนินกิจกรรมภายในฐานการเรียนรู้ต้นกล้ายุวน้อย มีความรู้เกี่ยวกับการเพาะต้นกล้า การดูแลรักษา มีประสบการณ์ในการปลูกพืชผักสวนครัว และรู้จักวางแผนวิธีการจัดจำหน่าย ซึ่งเป็นการสร้างรายได้ระหว่างเรียนให้กับตนเอง นำความรู้และประสบการณ์ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตด้วยความพอเพียง ตระหนักรู้ถึงการวางแผนทางการเงิน และเป็นการสร้างรายได้ให้กับตนเอง รวมทั้งขยายสู่ครอบครัว และชุมชน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย